ครับสวัสดีครับวันนี้แม่ท่งกินเที่ยวตลอดสิมาสมาซอยงานมูครับมาเฮียยกของยายบ้านซอยมูครับมาแล้วครับนี่ครับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านมูเสียโชคอยู่แล้วเสียเนียครับอันนี้ให้บานไม่รัดไหมครับยายบ้านไหมรีบไอ้มูมาแติมของเที่ยวมาออกร่างกายยังน้อยนึงออกจนเมื่อย์นะเพราะได้ท่นงเที่ยวกัน น่ครับวันนีคกันเอามาต่อไหมนะครับเนี่ย <c oughs> ยาของแท่อุ้ก,ก่องครับสดีกครับคือเก่าละซุ <c oughs> ้มแชเม่เงีมาขึ้นโอ้ เขาในองเขาเนี่ย่ๆอบตพันจันไห้ครับรพิเศษมาเนว่นั้นได้การดี่าสีให้พิเศษได้เห็น่าอันนั้นไม่ออกเสียเนกเลยครับด น้องจงยิงไงไล่สร้อยรินครับรินส่้อยลินรินทั้งลินง่วบ่ะแม่นครับบ้าเขาเปิ้นได้แน่นะเฮ้ยเราจ้องเขาไงเปิ้นได้เปิ้นได้เนี่ยนวนี้ส่วนความบปได้เฮียบ้านพกกลามู้ใดอยากมีรถอยากไปเที่ยวได้ครับเด้อติดต่อเนี่ยได้ได้ครับเด้อครับยินดีใช้่ให้บริการตลอดครับ เนก็ปีปิ้นทัวเสียวรถตู้รถบานมี่เหมือนครับผมมีแต่จักรยานล่ะเดี๋ยวไ่เห็นอยู่นี่สดบดบนี่ชดบนี่ครับหนุ่มๆเด้อหนุ่มๆเด้อโอ้ยแสบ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 ต้องกันนะครับมากมากกินแยบบนบ้านท่อนี่ละ กว่ามันหิวเขาครับไปเมียกัไปเ่นเรื่อยครับเมียกี้เขาไปถ่ายยกับไปเลยอสองคนนั่นแหละกำลังเต่ากันอยู่ั้งกำลังคุยอยู่บ้งต่างก,กินเปย <ไป S 2> วันหอดีไหมครับันหอดมันจะร้องดีไหม ต้องเสี้อเสอเอาดื้อไว้กั้นช่งนี้ไม่มีหอดเหล่าเขาเปนเหล่า,ลานาวซอยใหญ่ <c oughs> เขาเป็นเหล่าหรอกเขาเนนวซอยใหญ่ครับนั่นใหญเออมันขาบ่ได้เด็กัน,กนอ้เนี่อยอุ่นอุ่นแซบได้เลย่งนีอุบ,บอิเหบบอ่ะเข้า คลิปนี้ผมกัฝากไปสวัสดีก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามผมต่อไปให้ท่งกินเดียวตลอดนะครับครับอเนกก็ไปเป็นทัวร์ครับผมครับขอฝากไว้สวำนี้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอรัผู้กองครับครับมื่อเจ้าหมดแล้วครับจิ้มหนาครับสวัสดีครับ